สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรวาก็จะมารีวิว จัฟฟี่นะคะ เห็นลุงอีทเขารีวิวหน้าบ้านหนูก็เลยขอลุงอีทเอามากินด้วย วันนี้ก็เลยจะมารีวิวซะเลย วันนี้หนูก็จะมาแกะกับพัตเตอร์นะคะ เดี๋ยวหนูจะไปเริ่มแกะกันเลย เฮ้ย
เฮ้ย จะแกะไหม
แกะเอง
แกะเอง แล้วเอากรรไกรมาทำไม ถาม
มีขั้นตอนบอกด้วยนะคะ
แล้วเอากรรไกรมาทำไม ก็ถามหน่อยว่าแบบ
วิธีทำก็คือ แย
แต่หนูขอ
กถ้วยนะคะ
ถามก่อน แต่ผมขอถามก่อนทำไมต้องเอากรรไกรมา ทั้งที่มันเอาออกได้เนี่ย
มันมีของข้างในอีก เดี๋ยวเราจะมาแกะเลยนะคะ แกะง่ายมากเลย โอ้เตอร์ข้างใน เตอร์ อันนี้ช้อน
ตู้มาใส่เองให้อยู่แล้ว
นี่ค่ะก็จะเป็นเส้นนะคะ
มาเพื่อกินหมูยออะไรเนี่ย
นี่คืออันนี้ชั้นแรกนะคะ
อะไรเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย
นี่ชั้นที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวนำความร้อน ถ้าใส่น้ำลงไปมันก็จะฟูขึ้นมาแล้วก็จะมีความร้อน นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา แกะอันนี้ก่อน
แล้วเอาร้อนมาทำไมอ่ะ
เอาก็ จะได้ไม่ต้องใส่น้ำร้อนไง
เดี๋ยวมันจะเดือดผุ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 ดเอามือจุ่มลงไปไม่ได้เลยนะ
ใช่
เดี๋ยวมือแดง
เตอร์รู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ
เตอร์รู้อ่ะ
หนูก็รู้ หนูก็ดูกับเตอร์
ดูที่ไหน
ก็มันมีป้ายบอกเนี่ยเห็นไหม
หนูก็ดูเฮฮาทีวีเขารีวิวแบบ
เนี่ยป้ายมันบอกอ่ะ
น้องเชอเต็มอะไรอย่างเงี้ย
เหรอห้ามเอามือเข้าอ๋อ
เดี๋ยวแพรวาจะปรุงอันนี้อันเดียว เพราะว่าแพรวาไม่ชอบกินอะไรแบบ
อะไรเนี่ยทำไมมันแข็งจังอะ
เดี๋ยวใส่น้ำร้อนลงไป
นึกว่า
เส้นมันสุกค่อยใส่ก็ได้
มันกรอบนะถ้าหนูลองกินนะ
ใส่เลยก็ได้ครับ
ใส่หมูยอ
กินดิบๆไม่ได้
ลองชิมแบบเปล่าๆ
ใส่หมูยอไปก่อน
แข็งนะ
โอ้ย
มันแข็งแข็ง มันต้องเอาไปต้มก่อน
จริงๆต้องใส่น้ำ
มันไม่ถึงเอาร้อนๆเพราะว่านี้มันแข็งมากกัดไม่ได้เลย
มันยังไม่สุกไงลูกต้องรอมันสุกก่อน
มันต้องใช้ถึงต้องใช้ร้อนๆมากเลย ใช่ไหม เดี๋ยวเขาใส่นะครับ กลิ่นหอมเย้ายวนเลยเนี่ย ช้อนตก
นี่ได้แล้
อย่าไปจับอย่างนั้น
ก็จะแกะ
ว
แทนอันตรายวางไว้
ถ้าท่วมมันก็พอเหรอ
วิธีการจองก็คือต้องก็จะ อย่างนี้
เดี๋ยวแพรว่าจะใส่เลยนะคะ
ดูดิ ดูใกล้ๆ อย่าไปใกล้ขนาดนั้นเลย
ไม่พอ
ไม่พออ่ะ
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาใส่เลย โอ้ยมันร้อน เอามือชิดปิดฝา ปิดฝาลูกมือจะร้อนแล้วนะ
ปิดฝานะคะ
และรอนาทีก่อนนะ
รอถึง5เหรอ
ห้าอะไร
รอประมาณ 7-10 นาทีนะคะ เดี๋ยวก็ไปรอกันเลยนะคะ โหผ่านมาแล้ว10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวแพรวาก็มาเปิดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ
ดูดิคำ
ว้าว
โอ้ยังแข็งอยู่ปะเนี่ย
ครบ10 นาทีแล้ว
แข็ง แต่มันแข็งอยู่ปะดูทรงๆ
น่ากินมากเลย
มันก็ยังไม่แข็ง
อันนี้สายนี้จะไม่ค่อยชอบผักใช่ไหมเลยไม่ใส่ใช่ไหมลูก
ไม่ใส่
ถ้าสำหรับใครอยากใส่หมูยอหรืออะไรก็มีนี้ให้
โอ้ยืดยืดยืด ถ้าว่าดูจากทรงเส้นมันใหญ่มากเลยนะ
มาชิมดูสิเป็นไง
ใส่หอมเจียวสิลูก
ชิมน้ำดูก่อนสิอร่อยปะ
เป่าก่อน
หนูกินแล้วอร่อยมาก
ด้วยได้ไหมอ่ะ
มีเค็มๆด้วย
ดื่มน้ำก่อนดีกว่าไหม
ดื่มน้ำ
ร้อน อร่อยนะ เส้นนะคะก็จะแบบว่านุ่มๆหนึบๆนะคะ แล้วก็ เส้น ส่วนน้ำซุปนะคะ ก็จะเป็นแบบนัวๆอร่อยๆนะคะ แล้วน้องก็ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
มันร้อนนะ อยากกินแล้วแต่ไม่ได้กิน
ขอตัวไปกินก่อนไป
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ
เดี๋ยวยังไม่ได้โชว์กินเลย
จัฟฟี่นะคะ
อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
หนูโชว์ไม่ได้เนี่ยมันร้อน
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เย็นแล้วมั้งลูก
กินเส้นเดียวก่อนก็ได้
ใครก็ได้พาเอาไปตากพัดลมที
อันนี้ต่อเลย
ร้อนเด้อ
เออเอาลองก็ได้ อ่ะเต้ยชิม
วางเข้าตาหน่อย เตอร์กินน่าอร่อยว่ะ เตอร์กินน่าอร่อยจังเลย ขอไม่กินด้วยได้ไหม
อืมเด็กคนนี้กินจริงจังเป็นไงลูกพัตเตอร์
โทษนะ
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมโอ้
เผ็ดหนึบนะ
เดี๋ยว เออ
หนึบ
แพรวาก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวแพรวาก็จะมา ให้ดูเบอร์โทรของร้านจัฟฟี่นะคะ สอบถามข้อมูลได้ที่ได้เพิ่มเติม ได้ที่ Facebook จัฟฟี่ก๋วยจั๊บ อะไรอะ
ก๋วยจั๊บญวน
ก๋วยจั๊บญวนนะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ 0990567889 ค่ะ
อืม
แล้วก็มีไลน์ด้วยนะคะ
อันนี้เด็กๆก็ทำทานเองได้ใช่ไหมลูก
ทำไมมันยังร้อนอยู่อะ
ได้ค่ะ แต่ว่าระวังนิดนึงนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกินตามน้องไม่ทันนะคะ น้องกินหมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับยัง
บ๊ายบายดิ
แย่งกินแพรว่าดีกว่า
ไม่